ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ คราวที่แล้วผมพูดถึงสำนวนที่สุภาพมาก ซึ่งเป็นวิธีขอร้องหรือแนะนำให้แขกทำอะไรบางอย่าง สำนวนนั้นคือ if you would like to เช่น if you would like to wait here if you would like to wait here wait here หมายถึงรอที่นี่ if you would like to wait here เป็นวิธีหนึ่งที่จะบอกว่ากรุณารอที่นี่ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ If you would like to follow the bellboy กรุณาตามพนักงานแผนกสัมภาระครับ If you would like to follow the bellboy หลายคนจะพูดว่า if you'd like แทน if you would like อย่างเช่น if you'd like to wait here กับ if you'd like to follow the bellboy วันนี้ขอเพิ่มอีกคำหนึ่งนะครับ คำนั้นคือ just J U S T ที่แปลว่าเพียง If you just like to wait here ความหมายก็เหมือนเดิมนะครับ แต่การใช้ just อาจจะทำให้ประโยคนี้ฟังนิ่มนวลขึ้นนะครับ If you just like to wait here หรือ If you just like to follow the bellboy วันนี้อย่าลืมพยายามนำไปใช้ด้วยครับ ผม แอนดรูว์ บิ๊กส์ คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ